สวัสดีครับ วันนี้มาพาชม RICOHFLEX นะครับ มาพร้อมกับเลนส์ Riken Ricoh 83.5 นะครับ อันนี้เป็น 83.5 ทั้งบนและล่างนะครับ เลนส์ถือว่าใส มีรอยขนแมวนิดหน่อย มีรานิดหน่อย มีฝุ่นนิดหน่อยนะครับ ไม่ซีเรียสก็ถือว่าพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้การทำงาน ก็น่าจะเรียกว่าสมบูรณ์นะครับ เริ่มกันก่อน test ให้ดูก่อนนะตอนนี้ชัตเตอร์ B นะครับ เปิดค้างชัตเตอร์ B ปรับรูรับแสงนะครับ ตรงนี้ ก็ smooth ดีราบรื่นดีนะครับไปที่ speed 1ตัวนี้สูงสุดถึง 400 นะครับ speed 2 5 10 25 50 อุ้ยขอโทษ สั่นไหว 100 นะครับ 200 400 นะครับ ตั้งเวลา ไปได้เรื่อยๆ เลนส์ตัวนี้มีลาที่ชุดหลังชัดๆ 1 จุดนะครับ ก็ถามว่ามีผลกับภาพไหมก็คงมีในระดับที่ดูไม่ออกนะครับรูรับแสง 3.5 ถึง 16 นะครับ จริงๆเลย 16 มามันน่าจะมีถึง 22 แหละรูจิ๋วๆนะครับปรับโฟกัส smooth ดี หนืดนิดนึงนะครับ หนืดตอนขาออก ขาเข้าก็จะลื่นนิดนึง ลื่นกว่ากันนิดนึงนะครับนะมีหน่วยให้ดูข้างล่างเป็นฟุตนะครับ 3.5 จนถึง 30 แล้วก็ infinity นะครับ มีเข็มเล็กๆให้ดูตรงนี้ นะครับ มี cold shoe นะมาดูตำหนิ โดยรอบก่อน อันนี้การทำงานเนาะ ตำหนิมีตรงนี้น็อตหาย1ตัวน็อตหายตรงนี้1ตัวนะครับ ก็ไม่มีผลมากมายเท่าไหร่นะครับ ก็คือถ้าไปแงะมันก็เพเยอะแหละ แต่ว่าก็ถ้าไม่ไปยุ่งอะไรกับมันก็มีน็อตเหลือ2ตัวก็โอเค ตรงนี้ตัวนะน็อตหายนะครับ ด้านหลัง ด้านล่างนะครับ ด้านบน นะ ตำหนิอีกหนึ่งอย่างนะครับ อันนี้ช่องมองผมเคลียร์ให้เรียบร้อยสะอาดแน่นอนนะครับ สะอาด เวลาส่องก็ไม่เลอะเทอะเท่าไหร่นะครับ กระจกไม่มีไม่ใช่กระจก เลนส์ขยายไม่มี ก็ แถมตัวนี้ไปให้นะครับ ของคนละรุ่นนะ มันจะร่องมันจะไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นมันจะใส่กันเพื่อจะให้มันกระดกปกติไม่ได้ แต่เอาเสียบได้ นี่เสียบนี้ ก็อยู่นะครับ ก็เอาไว้ส่องช่วยโฟกัสนะครับ นะ ตัวนี้ แถมไปให้นะ ไปโม ถ้าคิดว่ามีความสามารถในการโมก็เอาไปโมใส่ ถ้าโมไม่ได้ก็เอาเสียบ นะครับ มี finder แบบ เขาเรียกอะไร spot ก็คือกดมาอย่างนี้ ก็จะเป็นช่องอย่างนี้ ส่องจากด้านนี้ไปข้างหน้านะครับ เพื่อความ รวดเร็วในการ เขาเรียกอะไรในการถ่ายนะครับ ปิดล็อก กดตรงนี้ ก็ดีดกลับนะครับ ไม่มีกระจก ไม่มีแว่นขยายแค่นั้นเอง ก็ อย่างอื่นมีอะไรอีก นะดูห้องฟิล์ม นะครับ เปิดตรงนี้ ปั๊บ ห้องฟิล์มก็มีฝุ่นนะครับ ไม่ได้เลอะเทอะมากมาย ก็มีฝุ่นนิดหน่อย พอประมาณ ตามประสานะ ตัวนี้ก็ไม่มีช่องมองฟิล์มด้านหลังนะครับ ก็ลาก ลูกศรมา mark แดงตรงนี้นะครับ ใส่ฟิล์มเข้าไปให้เรียบร้อย แล้วก็ ปิดเข้าไปอ๋อเดี๋ยวนะผมลืมบอก ตัวนี้ก่อน จะไปทำอะไร ก่อนจะใส่ฟิล์มใหม่นะครับ ให้มาเคลียร์ ตัวนี้ก่อน เคลียร์ตัวนับฟิล์มก่อนนะครับ เคลียร์นับฟิล์มทำไงคือตอนนี้มัน reset ไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้มันขึ้นเลข1เนาะ ก็ ตอนนี้หมุนไม่ได้ คือมันมีระบบป้องกันการถ่ายซ้ำนะครับ ไม่ใช่ป้องกันถ่ายซ้ำเดี๋ยวนะ คือจริงๆอะถ่ายซ้อนอะถ่ายได้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันบังคับว่ามันต้อง เขาเรียกอะไรกลไกอะมัน นับฟิล์มให้เรานะครับ นะถ่ายซ้อนได้นะถ่ายซ้อนได้เมื่อกี้ก็ซ้อนตลอด ซ้อนได้ซ้อนเท่าไหร่ก็ได้นะไม่ได้มีระบบป้องกันขออภัย ก็อันนี้1ใช่ไหมครับไปเฟรมที่2ก็ให้โยกอันนี้ โยกปุ๊บ เลข1มันจะขยับไปนิดนึงก็หมุนไป2 3นะครับมันจะไปอย่างนี้เรื่อยๆ4มันรีเซ็ตกลางทางไม่ได้นะครับ มันจะต้องไปให้หมดเพราะฉะนั้นก็คือม้วนต่อม้วนนะถ้าเกิดเรามาขึ้นมันเล่น เราก็ต้องเคลียร์มันก่อนที่เราจะใส่ฟิล์มใหม่เข้าไปนะครับ ก็เอาง่ายๆสมมุติเนี่ยอย่างเงี้ยตอนนี้สมมุติมันตอนนี้มันคือ11ใช่ไหม12สมมุติว่าเราถ่ายรูปจริงๆอ่ะก็ขึ้นฟิล์มโฟกัสจัดรูรับแสงเสร็จก็ ถ่ายจบ ใช่ไหมครับก็ โยกครั้งสุดท้ายจากรูปที่12ก็มันจะหมุนไปเรื่อยๆแล้วมันจะขึ้นเลข0ครับ เราก็หมุนไปจนฟังเสียงว่าฟิล์มมันหลุดแล้วแล้วก็ถอดฟิล์มออกถูกไหม ถอดฟิล์มออกก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยก็ได้แล้วก็พอจะใส่ฟิล์มใหม่นะครับ ก็ใส่ฟิล์มให้เรียบร้อยเหมือนที่บอกเข้า mark แดงเสร็จปุ๊บก็มาถึงนี้แล้วก็ reset ตอนนี้คือมันศูนย์ปุ๊บมันหมุนไปได้เรื่อยๆเนาะ reset ก็คือเกี่ยว ตรงนี้ขึ้นแล้วก็โยกตัวนี้ นะครับ ศูนย์มันก็จะขยับไป ตอนนี้ก็คือโหลดฟิล์ม เข้าที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มา reset ตรงนี้ ก็หมุนไปครับมันก็จะมา ขึ้นหนึ่ง ตึ๊กมันก็จะหยุดแล้วก็เริ่ม รูปที่หนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู ลาเล็กๆนิดหนึ่งนะครับ ก็ถ้าไม่ซีเรียสใช้งานได้นะ ปั๊บ ชัตเตอร์ B เห็นไหมวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฟาบ ไม่เห็นนะ ซูมนิดหนึ่ง ตืด เห็นไหมครับมันจะมีเล็กๆอยู่นั่นอันหนึ่ง อยากให้เห็นอยากให้เห็น อ่ะ เห็นไหมครับ มีอยู่นั่นหนึ่งจุด หรือ2จุด นะครับ แต่ถามว่ามัน ใสไหมสำหรับผมก็โอเคนะถือว่าใสถ่ายได้แหละ ประมาณนี้ นะครับ RICOHFLEX ลองดู